ครับพี่น้อง ย้ายบ่อครับวันนี้ ที่จริงแล้ว แปลงที่เมื่อวานนี้เสร็จเสร็จตั้งแต่หัววันอยู่นะครับ เสร็จตั้งแต่ เสร็จแต่หัววันอยู่ ถ้าจะย้ายมาที่ใหม่นี่ก็ ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าย้ายมาก็ต้องมานอนที่นี่นะครับ แต่ว่าหมอดินเพิ่นเว้าสู่ฟังแล้วเพิ่นว่า อัน เจ้าของนาแปลงที่เฮาสิย้ายไปนี่ครับ เพิ่น อ่าผัวเพิ่นครับผู้ชายนะครับ ผู้ที่นั่นน่ะ เพิ่นอุบัติเหตุ เสียไปวัง บ่ทันถึงยี่สิบมื้อครับพี่น้อง นี่ครับหม้องทางเข้านาเพิ่นพอดีเลยครับพี่น้องนี่ ทางเข้านาเพิ่นพอดีเลยที่เพิ่นอุบัติเหตุนะครับ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นมาจั่งซี้แหละครับเพิ่นมาทางนี้แหละ นี่ครับ มื้อ มื้อเลาสินี่ครับฮอยรถลงนี่ครับ ประมาณ ฮอยหญ้ายังบ่ทันยุบอยู่ครับนี่นี่
ไปนี่บ่
ไปเนี่ย เนี่ยตกคลองตรงนี้ครับ
ไปพุ่น
ตำอันนี้เลยรถไปจอดอยู่พุ่นในป่ายางพุ่น อืม
ไปเขาสิ
ไปกลับขึ้นไปพุ่นกลับขึ้นไปพุ่น อันนี้ทางเข้านาเพิ่น ฝากไปอีกนิดนึงครับ เขาเป็นโรคตะคริวอันนี้เมียข่อยก็สิงงะอยู่นี่ โอ้ยเนาะ
ว่าไปเขาศีลพุ่นโลดก็บ่ไปศีลพุ่นเนาะ
อ่า นี่พามาให้ พี่น้องเบิ่งนะครับก็เลยบ่กล้ามาครับ เอาบอกถึงใจแล้ววะ อัน แม่เฒ่าเล่านี่ตายครับแม่เฒ่าตายคือแม่ของเมียของเมียนี่ตาย ก็เลยอยากพาแม่เจ้าของมา อ่าฟังอภิธรรมนะครับ ก็เลยสิไปหับแม่นะครับก็เลยมาลงตรงนี้พอดีนะพี่น้อง มาลงตรงนี้ครับ มาลงตรงนี้ ก็เลยเสียชีวิตนะ โอ้ก็สงสารเราอยู่แสดงว่า เจ้าของแปลงที่หมู่ผมกำลังสิขุดอยู่เนี่ย เราเสียทั้ง แม่ทั้งผัว มื้อเดียวกันครับ บ่มือเดียวกันถัดกันมามื้อหนึ่งนะครับ
ระวัง
แม่นี่เสียก่อนมื้อหนึ่ง ปึ๊บ เราเลยสิฟังเลยสิบอกให้ มาหับแม่เจ้าของนี่ไปฟังอภิธรรมแม่เฒ่านะครับ อ่า ก็มา ลงคลองก็เสียชีวิตนะครับ เป็นตะคริวว่าซั่น เสียชีวิตเลยนะครับแล้วก็ ผู้ที่ตายที่รุ่นนี่เฮียนหลังเดียวกันประเพณีอีสาน ประเพณีอีสาน อันเฮียนหลังเดียวกันนี่ผู้ใดตายตายรุ่นนี่ได้ไปก่อนเด้พี่น้อง อ่าตายรุ่นได้ไปก่อนนะครับ ตายรุ่นนี่สิได้ไปก่อน มันเป็นเฮียนหลังเดียวกันนะครับ บ่ว่าแต่เฮียนหลังเดียวกันนะครับบ้านเดียวกันนี่ บ้านเดียวกันเลยนะครับบ้านผมคือกันนี่ คันสมมติว่า อันเป็นบ้านหมู่เดียวกันนี่ครับ เฮียนหลังนี้ตายแล้วปึ๊บ อัน แล้ว ท่านโดน อีกผู้หนึ่งมาตายอีกนะครับมาตายอีก
ตายคนละมื้อ
ตายตายคนละ นั่นแหละไปตายมือเดียวกันนั่นแหละเออแต่ว่าตายรุ่น หรือว่าตาย คนละมือก็ได้นะครับว่าแต่ว่าท่านออกป่า คันว่าท่านไปเผานี่ปึ๊บประเภทนี้บ้านผมนี่คือ เพิ่นสิให้ผู้ตายรุ่นนี่ออกไปก่อนนะครับไปเผาก่อน นะไปทำฌาปนกิจก่อนนะครับไปเผาก่อน อันนี้แสดงว่าเฮียนเล่านี่ครับ มีศพทั้งสองศพเลยครับพี่น้อง มีศพสองศพเลย โอ้เสียใจนำเลาครับ เราก็ มาเว้าสู่ฟัง มา ไป เข้าไปเบิ่งครับ ว่าเป็นจั่งใดครับหน้าเพิ่น
ย้ายมาฝนตกค่ะ ฝุ่นน้ำเต็ม
เอาว่าสิหยอดมันบ่ได้หยอดดอกแหมสิหยอดรถดำเจ้าล่ะ
จ้า ดำมาเลยจ้ะ แมงเม่าก็ออกพุ่น หากินเขียดกิน
เมียนมังเมาหั่นแหล้วอยู่เฮือนมื้อเช้าเนี่ยก็สิบ่ทันได้แล้ว
จ้า
อีหยังก็ได้
<laughs> มาลงนี่ พี่ ข้างป่ามันดีบ่
แม่น
ติดกันเลย
บอกเพิ่นอยู่อันยายทับมันเด้อซั่นดอก
<laughs>
เนี่ยบ่มีผู้หาเฮ็ดอยู่ซั่นดอก
บ่ให้ทับมันก็สิ
ทีแรกว่าอันสิมาเอามันแหลมนี่ออกอันให้ให้มันให้มันตรงอัน
จ้า ให้มันตรงติ
ขูดตรงซื้อนี่เอาโลดว่าซั่นจั่งสิบ่ได้ลงมาให้นะ
อืม จ้า
บัดนี้เอาแต่เฮ็ดอันนี้ก็หงก็แล้วเนี่ย
จ้า
ว่าหั้นก็พากันยากงาน
สิสิได้โค้งเอาแม่นบ่จ้าบัดนี้
บ่บ่โค้งแน่อันให้ให้ให้ตรงโค้งมานี่เลยหม้องนี้บ่เป็นหยัง
เอาตรงเลยแม่นบ่ จ้า อ๋อ จ้า
จั่งเอาดินเอาหยังมาถมเฮ็ดมาใหม่เอา
อืม เอาดินขึ้นก็สิบ่เต็มพอดีอยู่บ่
ว่าว่าถ้าอันค่านี่ถ้าถ้าได้โจกก็สิให้โกยขึ้นให้แล้วก็สิได้มาปัดโลกขึ้นไว้ถ้าเหน็บใส่คูสา
ให้ จ้า อ่อน คานี่บ่
ใหญ่ก็ตายจั่งมื้อนี้มื้อรุ่นมาก็แม่นลูกเขย
จ้า อืม
งานเรือนสองหลังจัดงาน
จ้า
ฮะใส่กัน <coughs> ตายไวตายวาดอกว่าซั่นดอก
อืม
เฮ็ดเวียกไว้หลายแล้วก็แม่นกูเฮ็ดผู้เดียวบาดนี้ว่าซั่นดอก
มัน
กูสิตายก็บ่ส่าง
ฮอดวางไผวางมันเนาะจ้ะจักสิวางใด
บ่ลาว่าซั่นดอกโบดสิตายก็อั่นขี่รถก็ตายผู้เดียวเท่านั้น
เออ ฮอดวางไผวางมัน โอ้โห แข็งอยู่แข็งอยู่ อ้าวผ่าน โอเค มันมา ลงบัว ค่าบัวบ่ไหวเด้ ถิ่มมาก่อน ฮะกบ <laughs> ได้มันบ่ล่ะจ้า
เห็นมันอยู่เป็นคู่ลิตนมันก็แล้ว
จ้า มันออกมาอั่น ผสมพันธุ์
ฝนตกลงอย่างแรงครับผม เมื่อคืนนี้ครับ ไปหาอึ่งมาต้มได้ต้มหนึ่งครับ น้ำไหลซาซาเลยครับ แม่น เพิ่นให้เว้นต้นไม้ตัวนี้ ไปอยู่ครับพี่น้อง บ่ บ่แม่นหินครับตรงนี้
ระวัง
อืม
นาเราเป็นนั่น
แต่ว่าหั้งลื่นไถลอยู่คือกัน
นาเรามันเป็นนั่นดินมันปู
อืม ไกลก็ได้ครับ ไกลแล้วก็ได้ นั่น
ตัวตะไคร่บ่มันเป็นคลองบ่
หมากแนว
คลองหรือสา
เออคลอง คลอง คลองอันเดียวกันล่ะ โครงการเดียวกันนี่ล่ะ ปีกายเราก็ได้ครับ ปีนี้เราก็ได้อีก แปดสิบเมตร ผู้บ่ได้ก็
บ่ได้แล้ว
บ่ได้จักเที่ยแหล้ว เพราะว่าบ่นั่นนี่ครับบ่ติดตามเดะ
<laughs> ผู้นี้เลาเป็นเกษตรตลอดเนาะ
คันติดตาม แล้วก็ไปลงทะเบียนเป็น
ต้องคลุกคลีอยู่กับในอันนั้นล่ะ
เกษตร ต้องคลุกคลีครับ ต้องคลุกคลีพวกนี้ ต้องเป็นคนเกษตรแท้นะครับ
อ่า
ต้องคลุกคลี
เลาปลูกไว้เต็มหมด
เกี่ยวกับนั่นนะ
ผักนางอ่างหญ้าเลาปลูก
วงการเกษตรหมอดินนะครับ ไว้สิ เพิ่นก็สิ ติดตามกันให้นะครับพวกนี้
เพิ่นอยู่ในโครงการ
อันผู้ที่แบบ
โดนโดนไปเขาติ
บ่ได้ คลุกคลีนะครับ ไปลงไว้ซื่อๆก็ โดนนะครับ บ่ได้ติดตาม
นี่เลาเกษตรของแท้เดะ เลาปลูกซุอย่างซุแนวเดะ
แต่ว่า ปีที่แล้วนี่ อัน พ่อผัวเลานี่ครับ ยังมีชีวิตอยู่มาปีนี้ ผัวเลา ขับรถครับผมรถ ตกคลอง อุบัติเหตุครับ นี่อยู่ทางเข้านาเจ้าของพอดีครับ บ่ทันโดนเลยประมาณ ยี่สิบกว่ามื้อที่ผ่านมานี่ครับเพิ่งเสียไปนะครับ รถตกคลองนะครับ เลาเป็นตะคริวว่าซั่น เป็นตะคริวก็เลยอาจสิ ไป เก่งนะครับเหยียบคันเร่งเติมนะครับ ก็เลย ตกคลองอุบัติเหตุนะครับเสียชีวิต โอ้เสียใจนำเพิ่นอยู่ครับ จั่งว่า เพิ่นที่จริงแล้วแปลงเมื่อวานนี้แล้วแล้วแต่วันเติบอยู่เดะครับพี่น้องว่าสิย้ายเข้ามานอนอยู่นี่ <laughs> หมอดินเพิ่นว่า กล้านอนบ่ล่ะว่าซั่น
<laughs>
ผัวเพิ่นตายว่างั้น
ทันได้ถึงเดือนอยู่เดือน
ทันได้อั่น พอยี่สิบมื้อเดะพะนะ ก็เลยว่าโอ๊ย
แม่นซั้นได้มาไต่อึ่งนาเลาแล้ว
นอน จั่งค่อยมาแต่เช้าวะ
แม่นซั้นได้มาไต่อึ่งแล้วว่าอึ่งเลาหาบ่อึดเนาะ
คันซั้นได้มาไต่อึ่งอยู่นาเลานี่ครับ
เลาเอามาปล่อยเนาะ
น้ำไหลเลยครับ ฝนตกน้ำแรงครับ ก็ได้ไปเอามาต้มต้มหนึ่งครับ ไปไต่ครับซุปเปอร์ยาวไต่ถุงครับ
<laughs>
ไต่ถุงนี่บ่ได้ไต่ บ่ได้ใช้ไฟไต่คือหมู่ครับ อืม ไปเอานำหม้องส่งเลย